ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับ กำลังใจที่ติดตามเอ็กมินมาประจำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง ใช้กับ สิบหก พฤศจิกายน และก็ขอขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วย ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท่าน เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่าฮักทุกท่าน เจ้านี้ใบนี้ก็เป็นมี ดับสิบบนดับสิบบน แบ่งปันแนวทางดับหกตัวเดียว ดับหกตัวเดียว ดับตัวเดียวหกดับหกตัวเดียว ต่อไปครับใบนี้ ก็ แนวทางของมิสเตอร์ลัคกี้ดับสามตัวบน เก้าห้าหนึ่งศูนย์สี่หกหนึ่งสี่ศูนย์ สองห้าสี่สามเจ็ดเก้าสี่ศูนย์หกห้าสี่หกหกเก้าศูนย์ เจ็ดห้าเก้าแปดสองสี่เก้าศูนย์หกศูนย์เก้าหกหนึ่งเก้าห้า สองศูนย์สี่สามสองสี่สี่ห้าหกห้าเก้าหนึ่ง หกสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่แปดเจ็ดสี่ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เด่นสี่รองแปด สี่แปดหก อดีตที่แล้วห้ารองเก้า ก็ผ่าน ในทันใหม่นี้ครับสี่รองแปด ต่อไปครับเจ้านี้ก็แนวทางสิบหน่วยล่าง สองสี่หก สองสี่หก สามตัวเป็นแนวทาง แต่พอชมวันนี้ก็วันที่ห้า พฤศจิกาก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ติดตามแอดมินมาประจำ ต่อไปครับเจ้านี้คนราศีเมษ บัดนี้ก็คืออดีตที่แล้วครับท่านสรุปแล้วผ่านศูนย์ สาม แปด เก้า พันสาม ผ่านสามหน่วยหน่วยล่างนะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับตัวได้ สอง สาม สี่ เจ็ด สอง สาม สี่ เจ็ด สี่ตัว อดีตที่แล้วก็ฝากสี่ตัวแนวทางใหม่นี้ก็ฝากสี่ตัว เป็นแนวทาง สิบหน่วยล่าง วี สี่ วี สี่ ต่อไปเจ้านี้ต้อยบ้านนา ใบนี้คืออดีตที่แล้วครับท่านผู้ชม สรุปแล้วผ่านคู่ คู่สองตัว ล่างขึ้นบนนะ ขึ้นบน แนวทางล่างอดีตที่แล้วขึ้นบน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับตัวได้ เราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ครับก็สองหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าสี่ หกแปดเก้าเจ็ดเก้าสามห้าศูนย์ แปดชุดนะท่านแปดชุด ต่อไปครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง อดีตที่แล้วนะ แนวทางคู่ประจำวัน อดีตที่แล้ววันพุธห้าหนึ่ง สรุปแล้วผ่าน ผ่านตรง คู่สองตัว บนซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับตัวได้เราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ครับก็ วันพฤหัสบดีห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสี่หกแปด แนวทางใหม่นี้ ก็ รวมสิบชุด รวมสิบชุดเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ เจ๊กุ้ง แนวทางชุดเดียวหนึ่งห้าสอง และก็สองสองห้าห้า หกเก้าห้าหนึ่ง เจ๊กุ้งนะเจ๊กุ้ง ขอบคุณอย่างมากเลย ใบนี้ครับอา Thep สองศูนย์สี่สองศูนย์ห้าสองศูนย์หก ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสามสามสี่เจ็ดสี่ ก็แนวทางบนล่างนะ เจ้าอา Thep เจ้าของแนวทาง ต่อไป เจ้านี้ P แนวทาง สามตัวล่าง สามห้าหก สามห้าหก อดีตที่แล้วก็สามห้าหกอดีตที่แล้วก็ครบนะหกสาม ต่อไป ใบนี้ครับ โคตดนะโคตดบน แปดห้าแปดหกเก้าห้าเก้าหก แปดห้าแปดหก เก้าห้าเก้าหก รวม สี่ชุดเป็นแนวทาง ขอบคุณมาก ตามต่อเจ้านี้ Sky Sky สิบน้อย แปดสี่และก็แปดหกสี่เจ็ด แปดสี่และก็แปดหกสี่เจ็ด ขอบคุณมาก ต่อไปครับใบนี้ เจ้านี้ครับ ราง แนวทางสิบล่าง ห้าเก้าหนึ่งหกเจ็ดศูนย์ ห้าเก้าหนึ่งหกเจ็ดศูนย์ หกตัวเป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมากเลย สำหรับข้อมูล ต่อไปครับ เจ้านี้ครับดับสิบในบนมิสเตอร์ลัคกี้ หกแปดหกสามหกสี่แปดสามแปดสี่ สามสี่หกหกแปดแปด สามสามสี่สี่ มิสเตอร์ลัคกี้ก็แบ่งปันแนวทางดับคู่บนสองตัวสิบคู่ เป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทางดับล่าง เจ้า Pimmy ดับหนึ่งดับหนึ่ง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางยังไงก็ขอขอบคุณ แนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่าน ก็ สุดสุดก็มีหลุดมีถูกนะท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณอย่างมากเจ้าของแนวทางและก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอกมินมาโดยตลอดด้วยครับนะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย คลิปนี้ก็ สรุปเพียงเท่านี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไป ครับผมขอบคุณอย่างมากเลย